โอ้โหไหลมาดีนะครับเพื่อนๆ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เลยอะ ลองกดที่ bet สองร้อยดูไปเรื่อยๆครับ นั่นไงสองร้อยโอ้โหวายเกินสองแถวรู้เรื่องครับนั่นไง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เต็มกระดานไปดิ ผักโอ้โห ฟรีนะ
คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพหรือเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
สวัสดีนะครับเรามาพบกันอีกแล้วนะเพื่อนๆครับกับช่องบังวินพาปั่นนั่นเองนะครับวันนี้เดี๋ยวมาลองเล่นเกมกีเลนดีกว่าวิถีแห่งกีเลนนะหลายคนขอนเข้ามาเยอะมากครับใต้คอมเมนต์ มาเดี๋ยววันนี้บังจัดให้ครับมาดูกันดีกว่าครับเกมกิเลน วันนี้พาทุนมาไม่เท่าไหร่นะครับพาทุนมา หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวไปดูกันครับว่ากิเลนวันนี้เราจัดรอดหรือเปล่านะครับ ขอเล่นเริ่มเลยนะ bet สี่บาทแล้วกันครับไปดู bet สี่บาทกดมือไปเรื่อยๆ ก่อนอื่นนะครับบังไม่แนะนำเด็ดขาดครับเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับห้ามทำตามเลยเด็ดขาดนะ ลองลด bet ดีกว่าครับ bet สี่บาทไม่เข้าเลยนะเมื่อกี้นะลองดู bet สามดีกว่าไป แต่ถ้าเกิดใครสนใจนะอยากลองเล่นเกมกิเลนดูนะครับอยากลองเล่นดูนะ ลองคลิกลิงก์ใต้คลิปกันเข้ามาดูได้ครับมีลิงก์แปะไว้ให้อยู่นะครับลองคลิกกันเข้ามาดูได้ สิบมาดีอยู่โอ้โหพอลด bet สามบาทเท่านั้นแหละวายเกิดนึกว่าจะไม่ให้นะ ไปช้าเหลือเกินนะครับโอ้โหผักดอกนี้ห้าสิบสี่บาท นั่นไง เพื่อนครับลด bet นะ bet สามบาทลองหา bet ที่แตกให้ดีๆนะครับลองหา bet แตกให้เจอนะครับ อ่า ลองดู bet สามบาทบางลองดู bet สามบาทแล้วมาดีมากเลยนะครับ โอ้โหมาจริงดีมาจริงดิ bet สามบาทมาดีมาก วายเกิดโอ้โหรู้เรื่องครับสองแถวนี้จัดไปดีสี่สิบแปดบาท โอ้โหผักเต็มกระดานครับดอกนี้สามร้อยยี่สิบเจ็ดนั่นไง โอ้โห bet สามบาททำเรื่องแล้วครับ สามร้อยแปดสิบแปดบาทถ้าแบบนี้เล่น bet สามบาทยาวเดี๋ยวครับ auto ไปสามสิบหมุนเลยขอเปิดโบ เคไปเอาโอ้โห bet สามบาทกำลังใจเลยครับตอนนี้ขอใส่ bet สามบาทไปเรื่อยๆวายสองแถวสวยดิ โอ้โหแล้วลงมาให้เรื่อยๆด้วยครับ นั่นไง อือเสียดายนะครับนึกว่ายังไหลต่อนะ เท่าไหร่ไม้นี้ไหลมาดีอยู่นะครับหนึ่งร้อยหนึ่งบาท เคไปก่อน โอ้โห scatter นะ scatter scatter ลุ้น scatter นะแต่ต้องลุ้นที่สองตัวนะเพื่อนๆโอ้โหถุงทองครับดอกนี้งามนั่นไง โอ้โหเปิดโบด้วยนะแล้วก็ลงมาให้แบบดีมากนะ โอ้โห มาอยู่เรื่อยๆนะยังมาอยู่เรื่อยๆนะ bet สามนะครับยังจ่ายอยู่เรื่อยๆด้วย scatter ต้องมาแล้วไหม ต้องมาแล้วไหม ยังนะแต่ว่ายังลุ้นได้นะครับวายก็เกิดดีจริงเหลือเกินนะครับวายเกิดดีมากเลยนะกิเลนนะ ยังลุ้นฟรีได้ครับเพื่อนๆ โอ้โหก็ยังไม่ได้นะครับฟรีนะ ขอเหอะขอฟรีนะขอฟรีสักรอบยังไม่ให้นะครับกิเลนให้ยากเหลือเกินนะ free spin นะ แต่ว่าวายเกิดดีมากเลยครับ นั่นไงมาอีกแล้วโอ้โหเกือบได้ไปนะครับ ไข่สองตัวเลยนะ โอ้ยังไหลเรื่อยๆครับแล้วก็วายเกิดดีมากเลยนะเกมกิเลนโอ้ผักเต็มกระดานครับสามร้อยหกสิบบาทนั่นไง โอ้โห มาแล้วนะดอกนี้ bet สามบาทนะครับสามร้อยหกสิบหกบาท โอ้โหหมุนฟรีไป เริ่มเกลือหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าหมุนฟรีไปเยอะมากครับ แต่ว่าเปิด auto ไปสามสิบหมุนยังไม่หมดรอบนะ เหลือแปดรอบแล้วครับเดี๋ยวเปลี่ยน bet ดีกว่าขอเปลี่ยน bet ดีกว่า bet สามบาทมันเริ่มจะไม่ค่อยมาหรือว่าไงไม่รู้นะครับ แต่ว่าตอนนี้มีทุนแล้วครับเดี๋ยวขอเพิ่ม bet เล่นไปนั่นไงยังให้อยู่ครับ bet สามบาทโอ้โหแล้วก็ไหลปุยไปไหลปุยไปเรื่อยๆนั่นไง โอ้โหเกิดสองวายด้วยจัดไปครับตอนนี้เต็มแผงสามร้อยสิบเอ็ดบาทแล้วก็โอ้โห นึกว่ายังไงไหลให้อยู่นะครับ สามร้อยห้าสิบสามบาท scatter ได้ไหมยังไม่ได้เลยนะครับตอนนี้นะ สองตัวนะ <laughs> ยังต้องขออีกสองตัวนะครับถึงจะได้ฟรี โอ้โหหมุนรัวๆมาก นั่นไงมาสามแล้ว scatter ขาดอีกแค่ตัวเดียวนะครับ รอบนี้ต้องให้แล้วไหม โอ้โหนั่นไง นั่นไง ได้มาจนได้ครับ scatter โอ้โห รอตั้งนานนะครับลงให้จนได้ scatter bet สามบาทเดี๋ยวมาดูกันว่าให้มาเท่าไหร่ ไปเริ่มกันเลยครับ J มาแล้วดอกแรกมาเลย สิบตามมาครับไหล ไหล นั่นไงสวยครับดอกนี้สิบเก้าคูณสามด้วยห้าสิบเก้า โอ้โหแล้วก็ไหลสิบมาซ้ำ คูณน่าจะได้ดีมากเลยครับตอนนี้ได้ถึงคูณสี่แล้วคูณห้าเริ่มมาแล้ว หกสิบสองบาท ไปฮะรับเงินไปก่อน โอ้โหนี่ เจ อ่าอย่านิ่งครับอย่านิ่งอย่านิ่งเจมาก่อน สิบนั่นไงมาจนได้ครับสิบแปดบาทแล้วก็วายเกิดด้วยไหลปุ้ยสิบสี่บาทโอ้โหคูณแปดด้วยครับหนึ่งร้อยสิบห้าบาท โอ้โหไหลดีอะวายเกิดด้วยนี่ไงสิ่งที่รอครับวายจัดไปครับห้าสิบสี่บาทอีกแล้ว โอ้โหซ้ำไม้นี้ไหลไหลไหลไม้มากนะไหลเดือดจริงนะครับไม้นี้ เท่าไหร่สองร้อยแปดสิบเจ็ดบาทแน่ไหลเดือดด้วยครับไหลดี ยังเหลืออีกห้ารอบการหมุนฟรีตอนนี้ได้ไปคูณสิบสองไปแล้วอ่าได้รอบนี้ถึงก็คูณสิบสามไปดิ สวยครับยังไหลต่อเนื่องด้วยคูณสิบสามแล้วฮะ โอ้โหคูณเริ่มเยอะเลยนะตอนนี้ คูณสิบห้าหรือเปล่าคูณสิบห้าไปดิ คูณสิบหกหน่อย จัดไปครับได้คูณสิบหกเข้าไปแล้วตอนนี้โอ้โหแล้วก็คูณสิบเจ็ดด้วยนะโอ้โหแต่ว่าไหลเบานะครับแต่ว่าได้ตัวคูณก็ยังดี นั่นไงคูณสิบเก้าแล้วขอดอกหนักๆเลยได้ไหมอือหือ ไม่ไหลให้นะครับแต่ว่าไหลมาไหลมาอยู่นะห้าร้อยยี่สิบเอ็ดบาท สิบนั่นไงสวยงามตอนนี้ได้คูณสิบเก้าแล้วรู้เรื่องครับถ้าลงมาให้ดีๆนะ โอ้โห ตอนท้ายเริ่มจะไม่ค่อยลงแล้วหรือว่าไง โอ้โห หมุนฟรีครับรอบอีกหมุนฟรีรอบอีกโอ้แต่ว่ารอบนี้มาให้อยู่ เคไปก่อน ไหลลงตัวเล็กๆนะแต่ว่าตัวคูณได้ไปเยอะแล้วนะครับตอนนี้นั่นไงสามร้อยแล้ว สิบโอ้โหไม่ใช่สิบดี เคกับ J ครับโอ้โหได้สามอย่างเลย นั่นไงเพื่อนๆครับโอ้โห ให้อยู่เรื่อยๆนะลงฟรีนะครับสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดบาทให้อยู่เรื่อยๆนะครับสะสมไปเรื่อยๆนะ การหมุนฟรีรอบสุดท้ายครับเป็นยังไงไม่ได้นะฮะแต่ว่าได้ถึงคูณยี่สิบห้าเลยทีเดียวการหมุนฟรีนะฮะสิบรอบมาดูเงินที่เราได้มา หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทได้เยอะอยู่ครับเป็นสามบาทเท่านั้นเองที่บางกดเล่นนะ ตอนนี้ยังทุนแล้ว สองพันแปดร้อยสิบ ลองดูเปลี่ยน bet ดีกว่าไปขอเล่น bet ยี่สิบบาทดูแล้วกันขอปิดโบ auto ไปสิบหมุนนะครับไป ลองดู bet ยี่สิบกันบ้าง โอ้โหนิ่งนะ คิวไม่ได้นะโอ้ได้ครับได้ดิ โอ้โห bet ยี่สิบเอาเรื่องหน่อย ขอหน่อยนะโอ้ scatter ครับลุ้น scatter อีกแล้วอีกสองตัวให้หรือเปล่าโอ้โหผลักมาก่อนแล้วกัน J สวยครับดอกนี้ J ไปดิเต็มเลยนะสิบเต็มกระดานครับดอกนี้หนึ่งร้อยสามสิบหกบาท โอ้โหแล้วก็ยังไหลด้วย ไหลไหลไม้ติดมากเลยนะครับไม้นี้สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท เคไปสวยงามโอ้โหลงไม้ดีมากเลยนะกินเลยนะ วายเกิดครับ นั่นไงไปอีกแล้วสามร้อยเก้าสิบสองบาทแล้วเกิดวายซ้ำมาด้วยสวยงามครับดอกนี้ สามพันหกร้อยสี่สิบแปด บาทเกินปุยมุยโอ้โห สุดครับไม้นี้ เบ็ดยี่สิบบาท สี่พันหนึ่งร้อยห้า บาท โอ้โหลงมานะ ลงมาดีมากเลยนะเพื่อนๆครับถ้าแบบนี้ เปลี่ยน bet ต่อเลยดีกว่าครับมีทุนแล้วฮะขอเล่น bet หนักๆหน่อยได้ไหม เดี๋ยวไปเปลี่ยน bet เล่นกันดีกว่าเพื่อนๆไป โอเคแล้วยังลงให้อยู่เรื่อยๆด้วย โอ้โหเปลี่ยน bet ดีกว่าครับตอนนี้ ขอเล่น bet สองร้อยได้ไหมขอกดมือไปเรื่อยๆนะครับ ขอเล่น bet สองร้อยเลยแล้วกันไปฮะ มาวัดที่ bet สองร้อยนี้เลยนะครับ บังตั้งใจให้เหลือสัก ห้าพัน นะครับค่อยถอนนะเดี๋ยวมาดูที่ bet สองร้อยนี้มา โอ้โห หนึ่งพัน ฮะ หนึ่งพันสิบเก้า เอ ซ้ำไปอีกร้อย สี่ร้อยแปดสิบนี่ โอ้โหแล้วก็ผักสองร้อยหกสิบ โอ้โหไหลมาดีนะครับเพื่อนๆ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเลยอะ ลองกดที่ bet สองร้อยดูไปเรื่อยๆครับ นั่นไงสองร้อยโอ้โหวายเกินสองแถวรู้เรื่องครับนั่นไง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เต็มกระดานไปดิ ผักโอ้โห สี่หมื่นนะ สี่หมื่นแปดพัน สี่หมื่นแปดพัน ครับผักเต็มกระดานเลยสุดจัดจริงๆครับดอกนี้โอ้โห สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบ บาทพอด้วยครับดอกเดียวคุ้มเลยบังยอมเลยดีกว่าครับพอด้วย ออกก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะหากถูกใจคลิปนี้นะอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งให้กับช่องบังวินพาปั่นกันด้วยนะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ